สัสดีสะไปดีพี่น้องวันนี้มาหอด้าน,นมันมีเป็นตีอย่าพ่อ้อาเลวมาไกลีมือนันพี่เมาฟันปน้องแล้ว,ารราาลวสามชัม่วโม,มงอะสมชั่วโมงสองชั่วโมงเต็งๆรจะวานะหกมื ตอนนี้ก็สองสุมหาซิย <c oughs> ื่นถารถจุนรงเรียนยใหญ่สองสตูมเตสีว่าไม่เกลมอรบเกิดต่ออะไรต่อไนี่ไฟหัวนะช่วยหน่อน่าอกมันเนี้ยนัานกระเจียวเลยเนาะเรามี ใช่สี่วยมากว่าเมื่อไหร่ะเน่ยเยอะหนุ่มเยอะมากวะเยอะหนุมเยอะแยะมากเกลียดมันกจริงก็จริงอะไรมันเหรอนะครับโจ๊ะอะไรหรอเ่าไม่นะโง่จะบอกมั้ยเหรอจะไพ้ก็ได้นะแต่เน่ยห้าโอ้คบอกไม่ได้เลยว่า บอกเทียบเดิมเทียบแบบตัวนี้พี่น้องว่าเบิร์หันกับเน้องมียังไงต้นกระตุก้ังไงมแรงมหันมีเสียงอืองหง้ออยู่อ่นเสียดแถวบ้านนองมาเนาะแถวนี่กระดั อำเภอสามพานจังหวัดนครปฐมเนอะมันฝนตกนี่ว่านี่ก็เป็นตลาดพี่น้องตลาดนั่งรถเมะมากแต่สีก็เป็นเมารถเมาละอย่างว่าสักหน่อยสักหน่อยจะสี่ห้ากินหมีอเตียวพี่อย่างก็เหมือวันที่นะปราตอนนี้ยังงาน หัววม่ก็อส่โงบไ้ f ฟแ็งอุปกรณ์อยน้องก็มีสิแกนน่ะพีน้องนะอัดก่อนกันนะฝีน้องเลย คุณได้ดี่รับชมเด้อพี่น้องขอบใจได้เลยบายๆกับฟอนกับพีน่น้องเมื่อยไร